พระเอกเข้ากล้องเป็นพระเอกนะครับ จอมซนเลยนะ เจ้าตัวเล็กเดินเล่น คุณแม่ก็นอนเฝ้าครับ ปกติไม่ค่อยลงจากบ้านนะเหมือนครั้งแรกเลยนะครับ ครั้งแรกที่เดินลงจากบ้านมันก็ น้องก็ขี้สงสัยให้เดินไปเลย ดูคุณแม่ คุณแม่คอยเฝ้า เหมือนน้องก็ทนมันก็ถู เหมือนบิดขี้เกียจหรือยังไงทำไม จะสนจะเดินมาด้วย จอมซนเลยนะ แม่ก็ เดี๋ยวถ้าเดินไปแม่อาจจะคาบเข้ามา กล้าเดินไป ครั้งแรกที่เดินออกจากบ้านนะทุกคน ดีว่าเข้าบ้านถูก เหมือนยังสงสัยยังกล้ากลัว เหมือนจะเล่นเหมือนจะอะไร แต่ก็ เล่นกับลมละ